สรุปกิจกรรมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าใหม่ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอท่าใหม่ จัดโครงการอบรมบุคลากร ด้านการวัดผลและการสร้างข้อสอบรายวิชาเลือกภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชนอำเภอท่าใหม่ ได้จัดกิจกรรม แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ โดยจัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนวัดบูรพาพิทยาราม และสสกรอำเภอท่าใหม่ โดยมีครูสสกรตำบลเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง บิงโกวรรณคดี สอง ตอบคำถามชิงรางวัล สาม ระบายสีพวงกุญแจ สี่ กิจกรรมการทำบ๊อบคอนเขย่าชีส เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอท่าใหม่ ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับนักศึกษาสกรอำเภอท่าใหม่ ผู้อำนวยการสกรอำเภอท่าใหม่ พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอท่าใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมอาสาปลูกป่าชุมชนณโรงเรียนสะพานเลือก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกรอำเภอท่าใหม่ร่วมเป็นเกียรติ ในพิธีมอบบ้านโครงการซ่อมแซมบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติณตำบลสองพี่น้อง ผู้อำนวยการสกรอำเภอท่าใหม่ พร้อมด้วยคณะครูสกรอำเภอท่าใหม่ จัดพิธีเคารพธงชาติ เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ยี่สิบแปด กันยายน